มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยช่างถูกใจฉันเหลือเกิน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนบ้านด่านโลดนะครับ ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบุคลากรในการศึกษาครับวันนี้
ช่างน่ามอง
ชุดทีมพร้อมเพรียงนะครับ
บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคน
ครับตรงนี้เราจะให้เด็กขอบคุณคุณครูนะครับ บางคนก็อาจจะเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับ
หลงรัก
มีความรักความผูกพันกับคุณครูอาจารย์นะครับ
เธอ
จบปีการศึกษานี้แล้วขอให้เด็กประสบความสำเร็จ
ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม
ต่อไปได้โรงเรียนชั้นนำของจังหวัดนะครับ ขอเชิญเลยครับ
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้
โชคดีค่ะโชคดีค่ะ
มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง
โตเป็นสาวแล้ว
ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย
โชคดีนะคะ
รักจริงๆล่ะเอ๋
ขอให้สอบได้โรงเรียนดังๆเก่งๆนะคะ
ย จะอูจะอีจะเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ย
โชคดีนะคะ
รักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพลันเพื่อเธอจึงเข้าใจ หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือหรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ
อยากจะทำมุกนะ
จะขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม
เอาก้ามาเลย
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่าน
ก้ามาเลยเอา โอ้
มันลอยเลย
ไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย
ขอให้ลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านด่านโลดจงประสบความสำเร็จนะคะ
รักจริงๆล่ะเอ๋
แล้วก็ให้เจริญก้าวหน้าทุกๆคนเลย
ย จะอูจะอีจะว่า
สวัสดีค่ะ
นะคะ
เช่นไร
ลูกๆทุกคน อันนี้คุณครูยินดีกับลูกๆทุกคนนะคะ
ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ
พวกเรานี่อยู่กับคุณครูมาของของโรงเรียนบ้านด่านโลดเราเรามาแปดปีแล้วนะลูก
ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
วันนี้พวกเราก็จบกันทุกคนนะคะ
ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย
ด้วยความยินดียิ่งเลย
รักจริงๆล่ะเอ
ก็ครูขออวยพรลูก๋นะคะว่า
ย จะอูจะอีจะว่าเช่นไร
ให้ลูกประสบผลสำเร็จ ในการเรียน
ชอบจริงๆเธอเอ๋ย
ในการทำงานนะคะ ให้มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ
รักจริงๆสาวเฮอ
มีความสุขและก็
ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
ส่วนหนึ่งถ้าลูกคิดถึงโรงเรียน คิดถึงคุณครู ลูกมาเยี่ยมได้นะคะ ครูรักพวกเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ในฐานะนะครับคุณครูนนทกรศรีอ่อนนะครับได้สอนนักเรียนมาประมาณห้าปีนะครับที่นี่คุณครูก็รู้สึกประทับใจนะครับที่นักเรียนมีความตั้งใจและก็ขยันเรียนถึงแม้บางครั้งนักเรียนอาจจะซุกซนบ้างนะครับแต่คุณครูยังรักยังห่วงใยนักเรียน คุณครูขอให้นักเรียนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือ ให้จบปริญญาตรีให้มีการงานอาชีพที่ดีมีอนาคตที่มั่นคงและมีสุขภาพที่แข็งแรงครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณคณะคุณครูนะครับ โรงเรียนบ้านด่านโลดนะครับปีการศึกษานี้ เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโรงเรียนของท่านนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ